กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอีสานการเกษตรทุกคนมื้อนี้กับพบพ่อกับลุงบัวคือเก่าเนี่ยแหละครับผู้เก่าผู้เดิมพี่น้องมื้อนี้เฮากับมาพบกับแม่
สมพรเจริญไวค่ะ
สมพรเจริญไว้พี่น้อง ผู้นำกลุ่ม
ค่ะ
ถั่วลิสงคั่วทรายพี่น้อง ผลิตภัณฑ์ OTOP ระดับ 4 ดาว กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหนองโน หมู่ 2 ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี สนับสนุนโดยเกษตรอำเภอกุดจับพี่น้อง สุดยอด เอาอีเมลบอกไว้พ่อแม่พี่น้องฟังนะ
แต่ว่า สวัสดีค่ะมื้อนี้ค่ะนั่งดิฉันนางสมพรเจริญไว้ค่ะเป็นที่ปรึกษาวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองโนหมู่ที่2ค่ะเพราะว่าเฮาเป็นหยังคือได้เฮ็ดถั่วคั่วทรายเพราะว่าในพื้นที่เฮาเริ่มปลูกถั่วค่ะปลูกแล้วบ่มีคนมาซื้อเฮาก็เริ่มจัดตัว เฮาเริ่มปลูกพ.ศ. 22เนาะก่อนเป็นเขื่อนห้วยหลวงขึ้นมาพอเอาข้าวนาปีออกแล้วเพิ่นเลยให้มีการปลูกพืชหน้าแล้งตอนแรกเฮามาปลูกข้าวแต่ว่ามันเป็นพืชที่ใช้น้ำหลายเพิ่นเลยบอกว่าเอาขอเป็นพืชน้ำน้อยได้บ่เฮาก็เลยหันมาปลูกถั่วลิสงค่ะเพราะว่าก่อนสิเริ่มปลูกปีพ.ศ. 2522สมเด็จย่าเพิ่นเสด็จมาประทับยังเขื่อนห้วยหลวงเพิ่นเลยนำถั่วพันธุ์ไทนาน 9มาให้เกษตรกรในหมู่บ้านของเฮาปลูกออกมาแล้วผลผลิตก็เป็นที่พอใจแต่ว่ามีคนมารับซื้อค่ะ พอเฮาก็ปลูกมาเรื่อยๆจังซั่นล่ะจนว่ามาฮอดปีพ.ศ. 2536เฮาเลยมาร่วมกลุ่มค่ะเริ่มจากสมาชิก17คนหุ้นคนละ100ซื้อจากถั่วราคา7-8 บาทเฮามาคั่วเป็นถั่วพวง ถั่วพวงนี่เฮาสิเฮ็ดพวงหนึ่งมี14ห่อน้อยๆค่ะส่งตามร้านค้าในชุมชนนี่ก็พวงละ10 บาท เฮาก็เฮ็ดมาเรื่อยๆมาฮอดปี38เฮาเข้าไปขอคำปรึกษาจาก กับเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอว่าให้ช่วยหาวิทยากรมาจัดอบรมให้แม่บ้านได้บ่เพิ่นก็เลยขอผ่านไปยังเกษตรจังหวัด เกษตรจังหวัดประสานไปยังกรมส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่นก็เลยไป นำวิทยากรมาจัดอบรมให้เฮาท่านก็คือ อาจารย์ดร.วิชัยหฤทัยธนสันค่ะท่านเป็นมหาลัยเกษตรศาสตร์ท่านนำงบประมาณจากเฮาขัวฟืนขัวถ่าน เพิ่นนำงบประมาณมาจัดเตาแก๊สอีหยังจัดอบรมให้แม่บ้าน เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เอาวิชาการมาให้เฮาว่าเฮาบ่มีประสบการณ์เฮาสิรู้ได้จั่งใดว่าถั่วเฮามีคุณภาพถั่วเฮาแห้งเป็นจั่งใดสังเกตจั่งใดจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นบอกว่าถั่วลิสงแห้งนี่เฮาสิแกะเปลือกออกเบิ่งตากแดดแล้วแกะเปลือกเบิ่งถ้าเขาลอกเยื่อข้างในได้ ถั่วเฮาจะบ่เน่าบ่เสียแล้วมันก็จะบ่เกิดสารอะฟลาท็อกซิน ผู้บริโภคกินเข้าไปแล้วก็สิปลอดภัยประมาณนั้นค่ะ
บ่เป็นมะเร็งเนาะ
ค่ะเฮาได้ดูตรงนั้นมาปรับใส่ขั้นตอนต่างๆเพิ่นก็เลยมาแนะนำว่าแต่กี้บ่มีการคัดเดี๋ยวนี้เฮาซื้อจากเกษตรกรมาแล้วเฮาก็สินำถั่วที่ได้ นำล้างทำความสะอาดอย่างมื้อนี้เฮาก็ตากอยู่ตรงพู้นค่ะ ถั่วนี่ต้องล้างแล้วก็ตากให้แดดในมือเดียวสำหรับล้างถั่วแห้งค่ะ
แดดเดียว
จ้ะ แล้วบัดนี้เฮาก็สินำมาคัด ค่ะ
ตามอีเมลเราไป
สำหรับการคัดเลือกเฮาก็สิเลือกเป็น3ขนาดมันจะมีใหญ่มีกลางมีน้อย คัดเพื่อหยังแยกเพื่อหยังเพื่อว่าให้ความสุกมันจะได้สม่ำเสมอนะคะ สุกแล้วเฮาจะเอามา คะกันก็ได้แต่ต้องคัดตอนยังขัวซะก่อนตอนไปฉันพาไปเบิ่งขั้นตอนขัวค่ะ
ครับผม
อันนี้สำหรับห้องขัวนะคะ อัตราการขัวนี่เฮาสิใส่ทรายไป2ส่วนในหม้อหนึ่งถั่วลิสงส่วนหนึ่งเฮาสิบ่ใส่แบบชั่งน้ำหนักเฮาสิใส่ที่ตวงตักลงเทลงในหม้อ ค่ะ
ทรายมันทรายประเภทใดอีแม่
ทรายนี่สิมันทรายน้ำโขงค่ะเพราะว่าทรายน้ำโขงมันสิน้ำชะล้างเพราะว่ามันจะบ่ฝุ่นเยอะ
โอ
แล้วเขาก็จะเม็ดใหญ่
้ สั่งมาแต่ทั้งผุดเลยทางหนองคาย
ที่ก่อสร้างมันมีขายค่ะ
ที่ โอ้ไส้ก่อสร้างนี่วะแม่
ค่ะ แต่ว่าทรายก่อเฮาซื้อมาแล้วนี่เฮาสินำมาเอาเศษไม้เศษหินออกเสร็จแล้วเฮาก็ล้างจนน้ำใส
ต้องมาร่อนอีก
ทราย ถือค่ะบัดนี้เฮาจะเอาทรายที่เอาได้ตากแห้งแล้วก็ไปเก็บไว้ ทั่วแล้วก็เก็บไว้เวลามีออเดอร์มาเฮาก็สินำสองอย่างมาขัวใส่กันประมาณนั้นจ้ะ
โอ้ครัวโดนปานไหนจังเสียแม่
หม้อนึงเนี่ยเฮาสิใช้เวลาอยู่15ถึง20นาทีตอนต่อไปก็อยู่บ่เกิน15นาทีเวลาทรายห่อนได้ที่
ไฟนี่แห้งซ้ำไหน
ไฟปานกลางค่ะ
ไฟปานกลางพี่น้อง
ค่ะค่ะ
ทรายเนี่ยคือทรายก่อสร้างนี่ล่ะ
ถูกค่ะแต่เฮามีความมีการทำความสะอาดทรายก่อนเฮาสิเอามาใส่ค่ะ
ก็คือว่าเขาต้องไปร่อนไปล่างไปร่อนไปตากแดด
ล้างจนน้ำผ่านใสตากให้แห้งค่ะ
โอ้อันนี้เขาเคยเห็นแต่อยู่ในถุงพี่น้อง
ค่ะ
เคยกินแต่อยู่ในถุง
ค่ะ
ไว้ปอกออกมาคือแซ่บแต่พี่น้อง
ค่ะค่ะ
แต่ว่าบ่รู้กรรมวิธีการเฮ็ดจังไหนพี่น้องเฮ็ดจังซี่ล่ะครับ
ค่ะพอขัว ว่ามันสุกได้ที่แล้วเพราะว่าเขาสิส่งกลิ่นหอมส่งกลิ่นหอมแล้วผู้เพิ่นเฝ้าหม้อเพิ่นก็สิสังเกตโดยการแกะเปลือกออกเบิ่งนะคะ
อันนี้ก็คือ
สุกได้ที่ค่ะ
สุกแล้ว สุกได้ที่แล้ว
ค่ะ
เอา
อันนี้คือขั้นตอนค่ะ
ใส่ตะแกรงห้างพี่น้อง
ค่ะ
ร่อนไส้ออกให้เบิด
คือค่ะ
เอาแต่บักทั่วพี่น้องมาใส่นี้
ค่ะค่ะ
ไส้เพราะว่าเขาสิใส่ใน รุ่นต่อไปในล็อตต่อไปพี่น้อง
ครั้งต่อ จ้าจ้า
อันนี้ก็คือสุกแล้ว
ค่ะ
ประมาณ15นาที เท่านั้น
15 ถึง 20ประมาณนั้น
15นาทีถึง20นาที ไส้ก็เป็นไส้แม่น้ำโขงไส้ก่อสร้างนี่แหละพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อมาแล้วก็มาทำความสะอาดมาร่อนดีๆแล้วก็ตากแดดพี่น้องให้แห้ง
ค่ะ ล้างจนน้ำใสล้างทรายจนน้ำใสเราจังนำมาตากแดดค่ะ
จนน้ำใสเนาะ จังครั้งหนึงนี่อันไส้เฮาเฮ็ดความสะอาดตากแดดเรียบร้อยแล้วครั้งหนึงใส่ได้จักเทื่อ
อ๋อ ค่ะเพราะว่านะเราใส่ในครั้งต่อไปมันก็จะใส่พัดเป่าเศษถั่วที่มันหลุดลงในหม้อค่ะเพราะว่ามันไหม้
เอาพัดลมเป่า
เอาพัดมือ <laughs> ค่ะ
โอ้พัดมือนี่บ่ว้ายพี่น้อง
ค่ะเอาเศษถั่วออกค่ะเพราะว่า
อันนี้เขาเอิ้นเอาอัตโนมือพี่น้อง
ค่ะ
อัตโนมือนะพี่น้องเด้อเอาวี่นี่แหละครับเอาพัดนี่แหละพี่น้อง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
พัดเศษถั่วออกไป
พอเขาเปลี่ยนสีแล้วเฮาบ่นับครั้งเฮาเปลี่ยนสีแล้วเฮาก็สิเอาอันใหม่เข้ามาใส่ค่ะ อันนี้ก็เอาทิ่มไป้ประมาณนั้นค่ะ
โอ โอ้เอา
แต่ทุกครั้งต้องทำความสะอาดก็คือพัดเศษ บ่ให้มัน
เพราะว่ามันสิใหม่เนาะ
ค่ะ
มันสิใหม่แล้วมันสิได้บักถั่วเฮาใหม่อีก
ค่ะ กินสิบ่หอมจ้า
เกลืออีหยังเฮาได้ใส่บ่เกลือยังได้ใส่บ่
ค่ะ บ่ค่ะบ่ค่ะ
ก็คือบักถั่วเพียวๆนี่เห็นบ่แม่
ถั่วล้วนๆค่ะ
หลังจากเฮาไปเอาไปล้างสะอาดแล้วเอาไปตากแดดคือแดดเดียว
แดดเดียวค่ะ อย่างเช่นมื้อนี้เฮาอาจจะไปอันนั่นก็ได้ทายตรงนั้นนำก็ได้เพราะเฮาล้างค่ะ
ทำความสะอาดอย่างดีปลอดภัยไร้กังวล
ค่ะค่ะ
โอ
ล้างเสร็จแล้วเราจังนำมาคัด
้
คัดแล้วเราก็นำมาคั่วคั่วแล้วต่อไปสิเป็นขั้นตอนบรรจุค่ะ
เอาพี่น้องไปเบิ้ง
ยก
ขั้นตอนบรรจุต่อไปพี่น้องเอาอีแม่น้ำห
จ้า จ้า
น้าเลยเอา
คั่วเสร็จแล้วเฮานำมาเทใส่กระด้งห้างที่เฮาเตรียมไว้ฟักใดที่บ่สวยฟักแตกฟักที่เฮาบ่ได้ตามที่ต้องการเฮาจะคัดแยกอีกเทื่อนึงค่ะ
อันนี้ก็คือเฮาเสร็จคว้าเห็ดเสร็จไส้ออกจากบักทั่วซะก่อน
ให้ทรายหลุดออกให้ทรายหลุดออกค่ะ
โอ้พี่น้อง
ค่ะ ฟักที่บ่งามเฮาก็เก็บอีกเทื่อนึงค่ะ
โอ้หลายขั้นตอนเนาะส่วนสิได้บรรจุถุงเฮา
ค่ะ ค่ะ
ว้ายบ่แม่นว่าสิหยิบใส่หยิบใส่ดิพี่น้อง
<laughs> แม่นค่ะ
ลุงโบด้วยว่ามันเห็นอันไหนหยิบใส่เบิ่นรถบ่แม่นครับ
<laughs> บ่ค่ะอันที่บ่สวยก็
ต้องคัดอีกเทื่อนึงครับผม
คัดอีกเทื่อนึงค่ะ
อันไหนบ่งามบ่สวยเฮาก็คัดออกอันบ่สวยนี่ไปยังไงแม่นี่
ค่ะ อันบ่สวยนี่ก็อาจจะเอาไปแกะมาเฮ็ดถั่วป่นแกะเอาแต่เม็ดข้างในเขาออกมาแล้วก็แยกไปเฮ็ดถั่วป่นอีก้เทื่อนึง
โอ คือมันตก
พวกใส่ยำพวกหยัง
เกรดตกใส่ไปแล้ววะเจ๊
จ้า จ้า
โอ้เอา
จ้า แต่ว่าทุกถุงเฮาสิชั่งน้ำหนักค่ะ120กรัมต่อถุงค่ะชั่งน้ำหนักทุกถุง
120 กรัมต่อหนึ่งถุงเอา
จ้าจ้า
ของมา
ค่ะ
ป้าดได้หลายตัวล่ะ
<laughs>
เอาบัดข่อยซื้ออยู่เฮียนคือบ่ได้หลายซ้ำนี่
ขนาดนี้แหละค่ะ
อันถุงขายถุงเท่าไหร่นี่ถุงละจักบาท
อันนี้คันขายปลีกย่อยถุงละ20 บาทค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ
บ่
ค่ะ
โอ
คันเฮาขายส่งก็
้
ถือ16 บาทต่อถุงแต่ว่าเฮาบ่รู้ลูกค้าปลายทางว่าเพิ่นแต่ละคนขายบ่เท่ากันแต่ราคาส่งเฮาอยู่16 บาทต่อถุงค่ะ
16 บาทต่อถุงต้องจักถุงขึ้นไปค่อยเป็นราคาส่ง
ค่ะ ต้อง 100 ถุงต่อไปค่ะ
100 ถุง
100 ถุงขึ้นไปค่ะ
โอ
ค่ะจะได้ใน้ราคา 16 บาทจ้า
ถือว่าสุดยอดครับเอ้ายี่ห้อหยังยี่ห้อหยังหน้ากล้องซื้อไว้หยังอ่านเนี่ยชัดๆเจนๆนะ
อันนี้มันจะเป็นถั่วลิสงคั่วทรายตาสโหนค่ะของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองโนหมู่2ตำบลกุดจับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีท่านผู้ชมเนี่ยต้องเบิ่งให้ดีเพราะว่าถั่วลิสงคั่วทรายนี่มันจะมีอยู่3กลุ่มในพื้นที่อำเภอกุดจับ
ครับ
แต่ว่าของเฮานี่เป็นเจ้าตำรับเริ่มมาตั้งปี36แต่เฮาไปขยายเครือข่ายก็จะมีของข้องท้องตำบลขอนยุ่งแล้วก็จะมีเก่ามณีตำบลเมืองเพียค่ะอันนี้ของเฮาสิเป็นเขียวขาวแต่ถ้าเป็นข้องท้องมันจะเป็นขาวส้มแต่ว่าถ้าเป็นคำเจริญจะเป็นแดงขาวประมาณนั้นค่ะ
บักทั่วเฮานี่ คันตาบใดที่มันอยู่ในถุงอยู่บ่ได้เปิดนี่ความกรอบยังอยู่ตลอดกาล
ค่ะ มันก็สิยังอยู่แต่ความหอมเขาก็สิอาจจะ ลดลงแต่ว่าเฮา
อาจสิลดลงมาตามระยะเวลา
ใส่ วันผลิตก็คือกำหนดวันผลิตวันหมดอายุแค่2 เดือนค่ะค่ะ
โอ้อายุมันอยู่ประมาณ2 เดือนเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้พี่น้องเอาข้าเจ้าก็
ค่ะ
เขียน วันผลิตแล้วก็วันเบิดอายุพร้อมต้องกินภายใน2
ค่ะ ค่ะ
เดือนว่าซั่น
ค่ะค่ะ
ถือว่าสุดยอดครับผม
ค่ะ <chuckles> วันนี้เราก็สิเอานำสินค้าเราไปวางในห้องขายค่ะค่ะค่ะ
เอา พี่น้อง เอา ไป เข้าไปห้องขาย
ค่ะ
เอาพี่น้องนี่ก็คือห้องขายว่าสัตว์อีเมลละเอิญห้องขายเนาะ
ค่ะ
เอา คุณนะพี่น้องรางวัลเต็มไปเบิดครับผม
ค่ะ <chuckles>
จากว่ารางวัลอีหยังต่อรางวัลอีหยังครับผมเต็มไปเบิดครับนี่ก็คือสิ่งการันตีความอร่อยความสะอาดของ
ค่ะ
OTOP มองนีพี่น้อง อันนี้ก็คือเขาเจ้าใส่ถุงละจักห่อละแม่นี่
แพ็คหนึ่งมี10ห่อหน่อยค่ะ
เอา
เขาสิขาย
อีแม่
อันนี้มันแพ็คหนึ่งอันเพิ่นเอิ้นแพ็คหนึ่งแต่ว่ามันสิเฮาสิบรรจุในนี่10ห่อน้อย แต่ว่าเฮาขายส่ง160 บาทค่ะสำหรับตรงนี้นะคะแต่ว่าในลูกค้าออกไปข้างนอกเฮาบ่สามารถรับรู้ได้ว่าเพิ่นขายเท่าใดแต่เฮาขายส่ง160 บาทต่อแพ็ค
160 บาทต่อแพ็คไม่ทั้งหมด10ห่อพี่น้อง
อ๋อค่ะค่ะ
นี่แหละครับนี่คือราคาส่งของโยมหนีนะพี่น้องเด้อเอาเบอร์โทรกับ
ค่ะ เบอร์โทรก็
เอาอีกจักเทียนะอีแม่
เบอร์โทรก็ในแอปใน LINE ก็คือ087 2255884ค่ะ 087 2255884ค่ะ
การจัดส่งแบบใดอีแม่
การจัดส่งเนี่ยเฮาสิแบบ ซุมื้อนี้มันสะดวกขึ้นเฮาก็เลยส่งทางเคอรี่นะคะก็ add LINE ในเบอร์ที่เว้ามาก็คือเฮาจัดส่ง
ค่าส่งนี่ฟรีบ่
แพ็คแรก
คือคิดค่าส่งที่หลัง
เฮาสิคิดประมาณ120 บาท ค่าถั่วสิเป็น170 บาทที่เหลือเป็นค่าส่งสำหรับแพ็คแรกแพ็คต่อไปมันสิคิด10 บาท10 บาทต่อแพ็คค่าถั่วคือ170ประมาณนั้น
เพื่อบ่ให้การเป็นการ แบกต้นทุนหลายเกินไปพี่น้อง
จ้า จ้า จ้าจ้า
จังซี่แหละครับหาอยู่หากินพี่น้องเอ้า
จ้า
ถือว่าสุดยอด
ค่ะ
อันนี้ก็เฮ็ดมาประมาณจักปีแล้วอีแม่
ตั้งแต่ปี36แล้วค่ะ
ปี36พี่น้องขับมาซอยกันจังซี่ล่ะจังเห็นนี่ล่ะ
ค่ะ อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์เด่นนะคะอันรอง
ของบ้านน้องโน่เนาะ
จ้าจ้า
อันนี้มันนี่หยังแม่นี่
อันนี้เป็นถั่วตัดค่ะ
บักทั่วตัด
ถั่วตัดค่ะ ถั่วตัดเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะคะ
เอาแม่ว่าไว้ฟังเนี่ย
ค่ะ อันมันจะมีงาขาวกับงาดำค่ะ ลูกค้ามักแบบใดก็ได้นะคะไม่เอาหัวขึ้นมา แล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือถั่วทอดสมุนไพรค่ะ
โอ้
ค่ะ
จังซี่ถุงละจักบาทอีแม่นี่
2-3อย่าง อันนี้3ห่อ100ค่ะถุงเดียว35 ค่ะ
ทั้ งเบิดนี่มันบ่เนี่ยร่วมกันก็ได้คละกันก็ได้
เอาคะกันได้เอาคะกันได้
3ถุง100 บาท
100 บาทค่ะ
โอ
ค่ะสำหรับที่นี่
้ปกตินอกจากมึงนี่เฮาขายมึงนี่แล้วเฮามีขายมึงอื่นบ่
ไอ้สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีกะบ่หลายค่ะเป็น ให้ว่าบ่มีซะเนาะมันขายแต่กับที่
ครับอยู่นี่
มันเป็นค่ะแต่ว่าตัวนี้ เยอะ
โอ้
<laughs>
ทั้งบ้านผมบ่มันนี่มีเด้ห่อละ20 บาทเนี่ย
จ้า
เดี๋ยวก็สิมีเดี๋ยวก็สิมี
จ้าจ้า
โอ้มีสำนีวันต่องาน OTOP เฮามันอีหยังล่ะนี่บักทั่วที่ตกเกตนั่นบ่
จ้า โอ้อันนี้ที่ว่า แกะแต่ <laughs> ท้
โอ ยี่เอ้า
แม่ว่า ที่แม่ว่าแกะไอ้ที่มันบ่สวยเนาะ
อันที่มันบ่สวยที่มันตกเกตเขาเจ้าคัดออกมาพี่น้อง
บ่สวย ค่ะคั่วแล้วบ่สวย
กับผ้ากันซ้อยกันปอกจังซี่ล่ะกุ้มแม่บ้านพี่น้อง
ค่ะค่ะเอาอันบ่ดีออกแล้วเราก็ขายอันนี้
โอ
100 อันนี้20
้
บาทอันนี้100ค่ะ
คือ100มันสิหลายกว่า20 บาท
ครึ่งกิโลครึ่งกิโลค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
ค่ะอันนี้เขตหนึ่งก็คือ
อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับบางคนขัวไม่ใหม่นี่เลยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้บ่ใหม่นี่
ขอบคุณค่ะ
บัดอยู่ตลาดบ้านผมน่ะใหม่ไหม
ขอบคุณค่ะคันใหม่แม่ก็เอาคันหน่วยแตกแม่ก็ต้องปอก
โอ้จังสี่พี่น้องจังสี่
ค่ะ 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 ค่ะ
ใหม่ๆแล้วบ่ใช่ครับ
<laughs> บ่ค่ะ
เอามีหยังอีกแม่มา
เฮาก็มีส่ำนี้ล่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเฮาเนาะ
มีซ้ำนี่เนาะ เอาอีแม่มีหยังฝากพ่อแม่พี่น้องว่าผู้เขาเจ้าอยากกินมักทั่วดินอยากครัวเองเอาแนะนำนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ถ้าอยู่ในถ้าบ่อยากให้คั่วเองเนาะค่ะเนาะอยากให้ซื้อเพราะว่าแม่บ้านก็อยากขายสินค้า
อืม
เพราะว่าที่อุดรเฮาก็สิมีที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดาวเทียมนี่เพิ่นก็สิสั่ง อาทิตย์ละ500ห่อในตรงนั้นนะคะ
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวดาวเทียมค่ะแล้วก็จะมีสนามบินอุดร แล้วก็จะมี หลายๆหม้องที่แม่จำบ่ได้เนาะการตลาดก็ลูกๆเต้าๆก็มีหลายๆที่ที่นั่นคันผู้ใดได้เดินทางมากุดจับก็อยากให้มาซอยอุดหนุนเนาะอยู่บ้านหนองโน
อืม มาแวะ
เฮาก็มาฮอดสี่แยกกุดจับแล้วก็เลยมาโรงบาลเลยมาอีกใกล้ๆนี่บ้านหนองโนตรงโค้งมุมตลาดพอดีนะคะคันผู้ใดได้เดินทางมาทางนี้ก็ขอเชิญมาแวะค่ะสิได้ราคาถูกเนาะ
ครับ
สิได้กินของแซ่บๆเฮ็ดใหม่ๆค่ะค่ะ
สุดยอดครับผม เอา นี่ก็คืออีแม่สมพร
ค่ะ
เล่าแนะนำพ่อแม่พี่น้องว่าเฮ็ดจังไดการขัวบักทั่วเห็นแต่อยู่ในถุงพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นตอนขัวจังไดขัวจังซี่ล่ะพี่น้องอีแม่แล้วก็พาไปเบิ่งมาเรียบร้อยแล้ว เอา มีหยังสิโซ่พ่อแม่พี่น้องอีกตากบักทั่วไปในบักทั่วเฮา
อะ ค่ะค่ะ
ไปเบิ่งตากบักทั่วต่อครับ
ค่ะเบิ่งการตากก่อนเนาะการล้างตากจั่งใดล้างจั่งใดเนาะ
เอา
ค่ะ
เบิ่งการล่างการตาก
ค่ะ
แดดแดด
<laughs> นี่ล่ะเราก็ใช้ที่ลาดชันนี่แหละเป็นที่ตากค่ะ
เอาสุดยอด แต่ว่าบักทั่วงามเม็ดเต็มดี
ค่ะ
สวย
เพราะว่าเพิ่นว่ามันเกี่ยวกับ ถั่วในพื้นที่เรานี่มันสิเม็ดเต็มพันธุ์ไทนานเก้าค่ะ
มันเป็นพันธุ์มันบ่แม่ บางคนเป็นบางคนปลูกทั่วไปเนี่ย มันคือเป็นแฟบ
อันนี้เพิ่นเอิ้นพันธุ์ไทนานเก้าถั่วนี่ถ้าเราปลูกหน้าแล้งนี่ก็สมมุติว่าเก็บเกี่ยวข้าว เราสิเก็บเกี่ยวข้าวก็คือช่วงเดือน พฤศจิกาธันวาเนาะ
ครับ
เขาก็จะเอาต่อซับต่อฟางเพิ่นจะเริ่มแล้วเด้
อืม
เขาก็จะปลูกในที่หน้าพื้นหน้าที่เพิ่นเอาเขาออกนี่ละมันเลยเต็มดี
อืม โอ
มันสิปลูก้ได้สองช่วงช่วงที่สองเพิ่นสิปลูกประมาณเดือนกรกฎา
อืม
เป็นทั่วที่ดอนไปปลูกแล้วบัดนี้มัน เม็ดบ่ค่อยเต็ม
อืม
เพราะว่าเขาอาศัยน้ำฝนซอย
น้ำฝนซอย
อันนี้น้ำเขื่อนน้ำ
โอ้ มันต่างกันอยู่ดิเนาะ
จ้าจ้า
ปลูกแต่ละนานี่ก็ต่างกันอยู่
แม่นค่ะ
หน้าฝนนี่มันสิบ่เต็มมันสิเป็นแบบ
บ่เต็ม
คือยังงัน เม็ดน้อยๆ
เขาอาศัยน้ำฟ้าเวลาเขาต้องการฝนต้องการน้ำน้ำบ่มาเขาก็เลยเม็ดฟอเม็ดลีบ
โอ้แต่ว่ามันต้องให้น้ำสม่ำเสมอ
ถูกค่ะถูกค่ะ
โดนปานไหนบักถั่วดินกว่าเฮาสิได้เก็บนี่แม่
บักถั่วดินนี่เขาสินับไปเลยนับจากมือปลูกนี่120มื้อค่ะ
ประมาณ 3 เดือน
120 วัน 3 4 12หรือเปล่า4เดือนไหมจ้าประมาณนั้นจ้า
ประมาณ4 เดือน4 เดือน4 เดือน 3ประมาณ 4 เดือนครับ
จ้า จ้าเดี๋ยว120มื้อถอนเลยค่ะค่ะ
น้ำท่วมบ่เป็นหยัง
บ่ได้คันน้ำท่วมบ่ได้ค่ะเขาสิยกร่องขึ้นประมาณศอกนึงนี่แหละไว้ได้เฮ็ดคู่น่ะ
ท่วมบ่ได้เลยเห็นบ่ อืม อืม
ระหว่างคู่กับพ่อหลมพ่อยางได้ประมาณนั้น้
โอ พี่น้องเอา
น้ำเอาเขาประมาณครึ่งคู่ถ้าว่าน้ำท่วมน้ำขึ้นสูงก็นั่น
อืม อืม
ดินแน่น
อืม
บ่เป็นหน่วยนึงมันเป็นก็บ่งามประมาณนั้นจ้ะ
อืม โอ้สุดยอดพี่น้อง
จ้าจ้ะอันนี้คือการตากของเฮาล่ะค่ะทุกมื้อเฮาสิล้าง
เอา ว่าล่ะครับ
ต้องล้างมือเขาแดดๆถ้าบ่แดดเฮาจะบ่ล้างค่ะ
เอา
ถั่วมันสิงามค่ะ
อ่ะมื้อนี้ก็สิขอขอบคุณอีแม่สมพร
อ๋อ ค่ะ
ที่ให้ความรู้ว่ามันให้แต่ความรู้ลุงโบเด้พี่น้อง
ค่ะค่ะค่ะ
ให้ความรู้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนี่ละ
ค่ะ
เกี่ยวกับบักถั่วดินคั่วครับอ่ะขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม มื้อนี้ลุงโบก็สิขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมนะพี่น้องเด้อคันมักคลิปนี้ว่ามีเนื้อหาสาระอย่าลืมติดตามชมทางช่อง YouTube ช่องอีสานการเกษตรนะพี่น้องเด้อหรือว่ากระทั่งแฟนเพจ Facebook อีสานการเกษตรด้วยกันล่ะพี่น้องคันมักคลิปนี้หรือเบิ่งแล้วมันมีเนื้อหาสาระ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆไม่กันเมืองสนุกๆแบบนี้แหละครับเอามื้อนี้ลุงโบก็จะได้ขอตัว ไปเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องพอๆกันได้คลิปต่อไปเด้อมื้อนี้จะขอลาอีแม่ อีกเที่ยนึงและกับพ่อแม่พี่น้องอีกเที่ยนึงขอบคุณครับที่ตามชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ